สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi วันนี้ผมพามาดูน้องโกลเด้นครับนอนอยู่บน โต๊ะ นะครับนอนดู อ้วนอย่างนี้ขึ้นได้ไงเนี่ยฮะโกลเด้นได้ ครับดู ข้างๆคุณยาย นอนเฝ้าคุณยายเนี่ยครับที่ประจำของเขา ฮะ ดูดิดู นะคุณยายหยุดจุดยากันยุงให้ อ๋อว่าไงเล่า หืม
จังเลย
ว่าไง เราอะ ฮะนอนสูงเลย โอ้โห จะลงไหมเนี่ย ไปได้เลยเอางั้นหวัดดีก่อน มาหวัดดี
ยกขาหวัดดีลูก
หวัดดีหวัดดีมา โอ้โหหวัดดีครับหวัดดีครับ เก่งจังเก่งจัง นะข้างนี้ด้วยนี่ด้วยเนาะ ข้างนี้ด้วยมา นอนข้างใดข้างเดียวเหรอ โอ้โหนอนสบายอยู่บนโต๊ะครับอ๋อหวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับ ตัวใหญ่เหลือเกิน อ้าวโหหลังเป็นแผ่นกระดานเลยหวัดดีครับ นี่ครับเขาจะคุ้นครับ ตัวอ้วนมากกินทุกอย่างไม่เลือกครับ มีอะไรกินหมดให้กินหมดเลย อ้วนมากมาก ว่าไง สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูน้องโกลเด้น นะขึ้นบนโต๊ะนอนบนโต๊ะกันครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับอ๋อคันหูคันหู เอาสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย โอ้โหนอนเอียงเลยเจ้าเอียงคอเลยเจ้าฮะ บ๊ายบาย